เจ้าเพิ่งพูดว่าจักรพรรดิซิงเฉินจะฆ่าจักรพรรดินีหงเฉินงั้นหรอ
ถูกต้อง
น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ หยางเฉิน หยางเฉิน เจ้าใจถึงจริงๆ น่าเสียดาย นี่คือเกาะไร้ขอบเขต ถ้าเจ้าอยู่ในจงโจวที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรพรรดินีหงเฉิน เจ้าคงไม่มีวันได้เห็นตะวันของวันพรุ่งนี้
จักรพรรดินีหงเฉิน รอก่อน ไหนไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะไปล้างแค้นเจ้า
หยางเฉิน เจ้ายังเด็กอยู่ ข้าจะไม่รบกวนเจ้าเรื่องนี้ แต่เจ้าต้องจำไว้ ไม่มีเรื่องไร้สาระอีกต่อไป เกียรติของจักรพรรดินีไม่ใช่อะไรที่เจ้าสามารถทำให้มัวหมองได้
รับทราบ
มันคืออะไร ฝ่าบาทไม่ได้ตามความผิดของหยางเฉินหรอ พูดให้ร้ายจักรพรรดินีกับจักรพรรดิคืออาชญากรรม ฝ่าบาทก็ปล่อยเขาไป เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่
เยี่ยมเลย ฝ่าบาทไว้ชีวิตหยางเฉิน
นั่นก็ดีจริงๆ แต่
อะไรคือเหตุผลของผู้ประสงค์ร้าย
ท่านพ่อไว้ชีวิตหยางเฉินจริงๆ มันหมายความว่าสิ่งที่หยางเฉินพูดเมื่อกี้
เวนเอ้ย ฝ่าบาทปล่อยหยางเฉินไปอย่างนั้นได้ยังไง ไม่ ข้าไม่ถือว่าปรับความเข้าใจกันได้ ข้ากำลังจะไปถามเหตุผล จูล่ง เจ้าเสียสติไปแล้วหรอ กล้าดียังไงไปถามถึงการตัดสินใจของฝ่าบาทต่อหน้าผู้คนมากมาย เจ้ากำลังท้าทายอำนาจของฝ่าบาท อย่าลากข้าไปด้วยถ้าเจ้าอยากตาย แต่ แต่เจ้าหยางเฉินนั่น ปล่อยให้หยางเฉินได้ใจไปก่อน ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะโชคดีเสมอ จักรพรรดิปีศาจคนเก่า ครั้งหนึ่งได้บอกข้าถึงการตายของจักรพรรดิซิงเฉิน ว่าเกี่ยวข้องกับจักรพรรดินีหงเฉิน หยางเฉินรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ประวัติของไอ้หนูนี่ไม่ธรรมดา ใครก็ได้ เก็บกวาดพื้นที่ที เชิญสตรีศักดิ์สิทธิ์ให้ออกมา มันถึงเวลาตัดสินแล้วว่าใครจะได้เข้าสู่บ่อบรรพชนเทพปีศาจ ขอรับ
เสี่ยวเย่เข้าเฝ้าฝ่าบาท
ทำตัวตามสบาย นี่คือสตรีศักดิ์สิทธิ์ของราชสำนักหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นนาง ลือกันว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์มีสายเลือดระดับเก้า และใกล้เคียงกับสายเลือดของเทพปีศาจในประวัติศาสตร์ของตระกูลราชวงศ์มากที่สุด แม้แต่องค์รัชทายาทก็ไม่ใกล้เคียงเท่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ น้อย สายเลือดระดับเก้าแล้วไง บัลลังก์ของจักรพรรดิปีศาจต้องเป็นของข้า
เสี่ยวเย่ ทำไมนางถึงอยู่ที่นี่วันนี้
ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี ข้าอยู่ที่นี่วันนี้ เพื่อช่วยราชสำนักตัดสินรอบสุดท้ายของการประลองยุทธรุ่นเยาว์ เชิญผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบประลองยุทธรวมเมื่อวานก้าวมาข้างหน้า
ข้าไม่คาดเลย ว่ารอบสุดท้ายจะจัดโดยสตรีศักดิ์สิทธิ์
รูปแบบจะเป็นยังไงนะ นี่ มันจะเป็นการประลองว่าใครหล่อเหลาและเข้าตาสตรีศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
รอบสุดท้ายง่ายมาก ใครก็ตามที่สามารถเข้ามาภายในระยะ สิบ เมตรของตัวข้า ถือว่าผ่าน ถ้าทำไม่ได้ถือว่าตกรอบ
นี่คือกลิ่นอายของผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ
โอ้พระเจ้า สตรีศักดิ์สิทธิ์คือผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิจริงๆ เหลือเชื่อ นางเด็กเกินไปที่จะเป็นผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ นางมีอนาคตที่สดใส
ขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิขั้นที่หก เสี่ยวเย่ค่อนข้างแข็งแกร่ง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ